ในบทเรียนนี้เราจะทำงานแบบเงื่อนไขนะครับ โดยใช้เครื่องมือต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาเป็นเครื่องมือแรกก่อนนะครับ เป็น Listbox นะครับ นี่ Listbox ดึงออกมาเลยนะ Listbox อีกรอบนึงนะเร็วอาจจะเร็วไปช้าๆนะ ไปที่ Toolbox แล้วก็เลือก Listbox มาแล้วอ่า Listbox ถามว่า Listbox เป็นยังไงครับอ่ะลองเล่นดู Listbox ก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีนี่แหละเป็นช่องๆ แล้วก็ให้เลือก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 นะครับ วิธีการใช้ก็กดคลิกนะครับแล้วก็เลือก edit item ก็ใส่ลงไปครับ เช่นอ่า water coffee แบบนี้อ่าเอาตัวเล็กไปอีก ใส่เพิ่มหน่อยกด run นะครับ เล่น นี่ครับ จะเป็นแบบนี้เห็นไหมเป็น water coffee แบบนี้ ให้เราเลือกได้ ต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา text box มารับค่านะ ไปที่ text box อ่าเราสร้าง text box มาหนึ่งอันนะครับ ขยายใหญ่สักนิดนึงก่อน ปรับฟอนต์นะครับ โอเค เราก็จะใส่ลงไปครับ เช่น เลือกแบบนี้ครับ ถ้าเราเลือก water เนี่ยจะขึ้น ยี่สิบ ถ้าเลือก coffee อ่ะจะขึ้น สามสิบ อะไรแบบนี้ครับ ก็คือใส่ราคาลงไปกดเลือกได้ คราวนี้เรามาดูวิธีการทำดีกว่า ก็ที่ถูกกระทำนะครับ ตัวที่ถูกกระทำคือ Listbox นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องมาเขียนโค้ดที่ Listbox ตรงนี้ครับ มาเลยเราไปทีละขั้นตอนนะครับ อาจจะมี error บ้างอะไรบ้าง ก็จะให้ดูนะครับ ว่าถ้าพิมพ์แบบนี้จะ error พิมพ์แบบนี้จะใช้ได้ แล้ว error ต้องแก้ยังไงนะครับ ก็อยากจะให้มัน error นั่นแหละ เราจะได้หัดแก้ไขด้วย เพราะบางครั้งเราพิมพ์ถูกต้องทุกอย่างเลย เราจะแก้ไข error ไม่เป็นครับ ก็เข้ามาเนี่ยก็จะเป็น Listbox เลยครับหมายจะมีตัวแปร Listbox ขึ้นมา ให้เราก็คลิกไปที่ตัว Listbox ก็ได้ แล้วก็มาที่ตัว name เราก็จะเห็นว่ามีตัวแปรชื่อว่า Listbox ก็คือตัวแปรของกรอบนี้นะครับ เราก็พิมพ์เลยครับ if ถ้า ถ้านะครับ Listbox หนึ่ง dot text นะครับ มีค่าเท่ากับ water แล้วก็ใส่ปีกกาแบบนี้ครับแล้ว enter ลงมา คือแบบนี้คือการระบุลงไปเลยครับว่าเปรียบเทียบค่าครับ ใส่เครื่องหมายเท่ากับสองอันคือการเปรียบเทียบค่าว่าถ้า Listbox หนึ่งอ่ะค่ามันคือ water เราใส่ string ลงไปด้วยครับ ก็คือ double quote นะครับ ก็ให้ text box หนึ่ง dot text ถูกไหมมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ อันนี้เป็นตัวหนังสือ ยี่สิบ นะ ไม่ใช่เลข ยี่สิบ ครับเราก็ลองเล่นดู เห็นไหมครับก็ขึ้นมาแล้ว ยี่สิบ แล้วเราก็สมมติว่ามันมีแค่อ่าใส่เพิ่มไปก็ได้ ใส่เป็นอ่า coffee ถูกไหม สมมติว่า coffee สามสิบ ก็กดเล่นดูครับ เห็นครับก็จะเป็น water กับ coffee แต่ตรงนี้มันเป็น string นะ เป็น string เป็นตัวอักษรนะ เราใส่ลงไปตรงๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะสร้างตัวแปรขึ้นมาเพิ่มนะครับ เช่นครับอ่า enter ลงใหม่อะไรก็ได้ปึ๊บ int int water เท่ากับสิบ int coffee เท่ากับยี่สิบอ่ะผิดผิดดิสามสิบใช่ไหมอันนี้ยี่สิบอ่าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้ตัวแปรแทน ก็เช่นแบบ water ตรงนี้เป็นอะไร coffee แต่อย่าลืมว่าฝั่งด้านนี้มันเป็น text box มันเป็น string ถูกไหม แต่ตรงนี้มันเป็น int เพราะว่ามันเป็นตัวแปรจาก int มา int water เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างซ้ายเนี่ยเป็นตัวรับค่านะ เป็น string เพราะฉะนั้นเราต้องทำเป็น string แล้วก็ใส่ dot to string เข้าไปนะครับ ก็ลองเล่นดู คราวนี้ก็จะขึ้น ยี่สิบ กับ สามสิบ เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเลขแหละ อ่า เป็น ยี่สิบ สามสิบ เป็นตัวเลขแหละ พอมันกลายเป็น int นะ เราก็สามารถเอาไปทำต่อได้ เช่น เช่น เช่นนะ อ่า เอาไงดีวะ อ่า อย่างนี้ก็ได้ ตรงนี้เป็นราคาน้ำ ถูกป่ะ เป็นราคา ค่าอาหาร อันนี้เป็นเงินจ่าย เงินที่จ่าย แล้วก็ออกมาเนี่ยเป็นเงินทอน อ่า อะไรแบบนี้นะ คราวนี้ราคาอาหารตรงนี้นะ เงินที่จ่ายตรงนี้ แล้วก็เงินทอน คราวนี้เราก็ทำที่กล่องนี้เลยก็ได้ text box สองมา text box สอง ตรรกะเลยง่ายๆเลยแบบเอาแบบเขียนตรรกะง่ายๆก่อนเลยก็คือแบบ ก็คือ text box หนึ่ง ไม่ใช่ text box หนึ่งดิ text box สาม เพราะว่า text box สามต้องมารับค่าถูกไหม ก็คือกล่องสุดท้าย ก็เอาตัวค่าก็คือ text box สอง ถูกไหม เป็นตัวเงิน ลบกับ text box หนึ่ง ที่เป็นราคาอาหาร พอเข้าใจใช่ไหม เข้าใจตรรกะใช่ไหม ก็คือ text box สาม เนี่ย text box สามเนี่ยมีค่าเท่ากับ text box หนึ่ง ก็คือราคา ได้มีค่าเท่ากับเงินที่จ่าย ก็คือ text box สองเนี่ย ลบกับ text box หนึ่ง สมมติว่าค่าอาหาร สามสิบบาท จ่ายไปหนึ่งร้อยถูกไหมก็ทอนสามสิบไอ้ทอนเจ็ดสิบอ่า ก็เป็นแบบนี้ คราวนี้มันอาจจะไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเอามาคำนวณกันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปกันต่อนะครับ ที่ทำก็อาจจะมีหลายแบบนะครับ เช่น สมมติว่าเราลองนะลองนะ ลองใส่ int อ่า int dot ตัว parse อ่าไป สมมติว่าเราใส่แบบนี้ไป แต่มันเป็นข้างหน้ามันเป็น string นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจต้องคุม อ่าเราลองดู สมมติว่ายี่สิบใช่ไหม ใส่ไปหนึ่งร้อยเห็นไหมทอนแปดสิบเห็นไหมก็จะขึ้นเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราทำที่ text box สองถูกไหม พอ text box สองทำงานอะไร text box สามก็จะทำเลย เพราะว่าเราทำโค้ดใส่ที่ text box สอง text box สามเท่ากับ text box สองอันนี้ลบกับ text box หนึ่งก็คืออันนี้ อ่า แล้วก็ประมาณนี้ครับ ก็คือการทำงานของเจ้าตัว Listbox แล้วก็เอามาคำนวณใช้งานต่างๆนะครับ